สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกับคุณครูไพอีกแล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะ การทดลองวิทยาศาสตร์ของเด็กๆเป็นยังไงบ้าง บางคนก็ส่งมาให้คุณครูไพดูแล้ว น่ารักมากเลยค่ะ ต้องขอขอบคุณผู้ปกครองนะคะ ที่ให้ความร่วมมือนะคะในการทำกิจกรรมสนุกๆกับลูกๆที่บ้านนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูไพก็มีกิจกรรมสนุกๆเหมือนกันนะคะ มาให้เด็กๆและผู้ปกครองได้ช่วยกันทำนะคะ แล้วก็กิจกรรมวันนี้ เราจะใช้อุปกรณ์ที่หาง่ายนะคะ ไม่ต้องเปลืองเลยค่ะ ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นนะคะ หาง่ายมากเลยค่ะ ในบ้านเราก็มีนะคะ เด็กๆและผู้ปกครอง พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราตามไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าอุปกรณ์เรามีอะไรบ้างนะคะ อุปกรณ์ของเราวันนี้ก็มี ขวดฝาขวดน้ำนะคะ ฝาขวดน้ำแล้วก็ มีกาวนะคะ นี่คือกาวกาวลาเท็กซ์นะคะ เสร็จแล้วก็มีกระดาษแข็งด้วยค่ะ กระดาษแข็งค่ะ ค่ะ ไว้สำหรับรองภาพนะคะ มีกรรไกรนะคะ ที่ใช้ในการตัดกระดาษนะคะ อ่า แล้วก็อันนี้คือส่วนประกอบนะของกิจกรรมที่เราจะทำกันต่อไปนี้นะคะ แล้วก็ บางอย่างคุณครูไพก็จะจัดเตรียมไว้แล้ว นะคะ แล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยลูกๆตัดด้วยนะคะ อย่าให้ลูกต้องใช้กรรไกรด้วยตัวเอง คุณพ่อคุณแม่ต้อง ช่วยแล้วก็ดูแลตรงนี้ด้วยนะคะ ต่อไปเรามาดูขั้นตอนการทำกิจกรรมกันเลยดีไหมคะ ต่อไปนะคะเราจะมาประดิษฐ์ ตัวหนอนกันนะคะ เริ่มแรกนะคะ ใช้กาวนะคะ กาวลาเท็กซ์นะคะ ทารอบๆขอบฝาฝาขวดน้ำนี่แหละค่ะ รอบๆ เสร็จแล้วนะคะ ให้นำมาติดลงใน ตรงนี้นะคะ มาติดลง มาติดลงในกระดาษแข็งที่คุณครูเตรียมไว้เนี่ยนะคะ นี่นะคะ ติดลงไปเลยค่ะค่ะ ค่ะ แล้วฝาต่อไปเด็กๆก็ติดลงไปอีกเหมือนกันค่ะ คือทากาวนะคะนำมาทากาวนะคะ นำมาทากาวนี้ ทำเสร็จแล้วนะคะเราก็ติดลงไปเลยค่ะ ติดลงไปตรงกระดาษเลยนะคะ ให้ชิดกันนะคะ ติดลงไปให้เป็นให้มันชิดกันเลยค่ะ มันอยู่ใกล้กันเลยนะคะ ชิดกัน ค่ะ ติดไปเลยค่ะ จนครบเลยนะคะ อันนี้คุณครูก็ทากาวเตรียมไว้แล้วนะคะ ทีนี้คุณครูก็จะเอามาติดเลยนะคะ เห็นไหม คะ เราออกมาตรงนี้แล้วค่ะแต่ยังไม่รู้เลยค่ะไม่ใช่ตัวหนอนแล้วนะคะเนี่ยทำยังไงที่จะเป็นเจ้าหนอนให้เราได้นะคะทีนี้เราก็มาตกแต่งนะคะมาตกแต่งตัวหนอนให้เป็น หนอนน้อยน่ารักดีไหมคะ อ้าวกาวถ้ากาวไม่เยอะนะคะต้อง ทากาวให้มันแน่นหน่อยนะคะ เอามือกดลงไปนะคะให้มันแห้งเสร็จแล้วมาเริ่มตกแต่งกันนะคะ ใส่อะไรแล้วก็ติดตาเข้าไปค่ะ ตา ต่อไปก็ ได้อะไรแล้วคะ อ่า ต่อไปนะคะประเดี๋ยวคุณครูไพก็จะตกแต่งไปเรื่อยๆนะคะเด็กๆดูนะคะ เราได้แล้วนะคะเริ่มแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะติดขาค่ะ ค่ะเด็กๆคะตอนนี้นะคะเราก็กำลัง ตกแต่งนะคะตกแต่งกรอบนะคะของตัวหนอนนะคะ แล้วก็ตกแต่งอาจจะใช้ดอกไม้นะคะ ใช้ดอกไม้ที่เราเตรียมไว้นะคะเอามาติดค่ะแล้วก็ตกแต่งลงไปให้สวยงามเลยค่ะ นี่นะคะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราตกแต่งไปเรื่อยๆค่ะนะคะ มีกรอบรูปแล้วนะคะต่อไป เราก็จะตกแต่งลงไป อ่าเป็นไงคะเด็กๆสวยงามไหมคะ เห็นไหมคะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ หนอนน้อยน่ารักของเราแล้วนะคะ ตอนนี้หนอนน้อยน่ารักของเรากำลังจะไปเที่ยวหากินใบไม้นะคะ เดินเข้าไปเดินชมสวนดอกไม้ไปด้วยนะคะเด็กๆคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ไม่ยากเลยง่ายนิดเดียวเองค่ะ นะคะคุณพ่อคุณแม่สามารถที่จะหา เศษวัสดุที่เหลือใช้นะคะที่อยู่ในบ้านนั่นแหละค่ะนำมาเป็นงานประดิษฐ์ให้กับลูกนะคะอันนี้นะคะนำมาโชว์เป็นผลงานตัวเองหรือว่าเอามาติดฝาผนังก็ได้นะคะติดผนังให้สวยงามนี้ก็ได้นะคะ แล้วตกแต่งห้องนะคะตกแต่งห้องหรือว่าจะ ตกแต่ง อ่า บนวางไว้บนโต๊ะหรือว่าโชว์เป็นผลงานของตัวเองด้วยก็ได้นะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ เศษวัสดุที่เหลือใช้ที่บ้านนะคะ เราสามารถที่จะเก็บไว้นะคะ ไว้เพื่อพาลูกทำเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์ฝาขวดน้ำไม่ใช่ว่าจะทำได้แค่ตัวหนอนอย่างเดียวนะคะทำกิจกรรมอื่นได้หลากหลายมากมายด้วยค่ะ นะคะ แล้วก็อยากจะฝากคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ งานสร้างสรรค์เป็นงานที่ทำให้เด็กมีความสุขนะคะ แล้วก็ทำให้เขาเกิดทักษะในการคิดที่จะสร้างสิ่งต่างๆขึ้นมาจากวัสดุเหลือใช้ได้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วทางโรงเรียนก็ได้มีนโยบายเกี่ยวกับการทำกิจกรรมสร้างสรรค์ให้กับเด็กๆมากมายเลยค่ะ ถ้าเปิดเรียนเมื่อไหร่นะคะ คุณครูไพเติมเต็มให้มากกว่านี้อีกนะคะ อย่าลืมนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ